สวัสดีค่ะแอนนุมาเดินตอนเย็นๆนะคะ วันนี้เดินไกลค่ะ เมื่อก่อนแอนนุ้ยเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วเราก็เดิน นี้นะคะ ไป สิบห้านาทีแล้วกลับ สิบห้านาทีนะ ก็เป็นครึ่งชั่วโมง อันนี้เดินไปถึงบ้านที่ตอนนี้เช่าอยู่นะคะ ก็ไปกลับก็สิบห้านาทีนะคะ สามีบอกว่ามีการวิจัยนะคะ ว่าเดิน เดินแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะคะ แบบไม่ช้าไม่เร็ว ก็เดินอย่างน้อย แปดพันเก้านะคะ วันละแปดพันเก้า อ่า คือแบบว่าน่าจะเป็นแบบ เออ ตอนนี้สามีนุ้ยก็เดินประมาณสามอาทิตย์นะคะ โอ๊ย โทษทีค่ะ สามครั้งต่ออาทิตย์ คล้ายๆว่าวันอื่นเขาก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ โบว์ลิ่ง ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสามวันเนี่ย เขาจะเดินวันละชั่วโมงนะคะ หรือว่าชั่วโมงกว่า คือเขาจะเดินถึงหมื่น หมื่นเก้าเลยนะคะ เพราะว่าเขามี เอ่อ ตัวนับก้าวนะคะ เอ่อ คือความจริงแล้วอ่ะ เอ่อ คุณหมอที่อนุ้ยกับสามีติดตามเนี่ย เขาก็บอกแล้วนะคะ คือเรารู้มานานแล้วแหละว่า การเดินเนี่ยเป็นกิจกรรมธรรมดาธรรมดาของคนนะคะ กิจกรรม กิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว เราต้องอยู่ด้วยการเดิน แต่ว่ามนุษย์ตอนนี้นะคะ มี มีรถ มีรถเข้าไปจอดถึงบ้านเลย จะไปซื้อของก็รถจอดหน้าร้านเลย ก็คือเดินไม่เยอะอะ แล้วเราก็เลยลดการเดินน้อยลงนะคะ เราจะต้องมีตารางออกมาเดิน ทีนี้อนุ้ยก็เลยตัดสินใจนะคะ ตอนนี้อนุ้ยก็จะเดินเช้าครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนเย็นครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มนะคะ แต่ว่า อ่า พอนานๆไปสักพักหนึ่งอนุ้ยก็จะเดินสักเช้า สี่สิบห้า นาที เย็น สี่สิบห้า นาทีอะไรเงี้ยนะคะ คือให้ ให้เรา ให้ร่างกายเราเคยชินก่อน เริ่มแบบ อ่า ระยะทางสั้นๆก่อน เพราะว่ามี อ่า คุณหมอคนนี้นะคะ คุณหมอคนหนึ่งที่อนุ้ยกับสามีติดตามเนี่ย เขาก็ วิจัยนะคะ คนที่วิ่งอ่ะ คนที่วิ่งระยะทางไกลๆด้วยนะคะ เขาจะมีไขมัน เขาเรียกว่าไขมันในช่องท้องนะคะ คือไขมันไปเกาะตามกล้ามเนื้อ หัวใจ กล้ามเนื้อ อวัยวะอะไรต่างๆภายในเนี่ย นั่นคือไขมันช่องท้องนะคะ เพราะว่าร่างกายเผาผลาญคล้ายๆว่าเขาเผาผลาญน้ำตาลไงครับ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยแบบจะเผาผลาญเร็วในช่วงที่เราออกกำลังกายเยอะๆนานๆ การออกกำลังกายจึงไม่จำเป็นต้องเป็นการวิ่งมาราธอนเนาะอาอาจจะวิ่งเร็วระยะสั้นอะไรเงี้ย แล้วก็แล้วแล้วก็แบบเดินช้า เดินธรรมดาแบบแอนนุ้ยเนี่ย ในระยะทางที่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็คือมันก็เป็นกิจวัตรประจำวันของคนของมนุษย์ในดึกดำบรรพ์นะคะ แล้วก็กล้ามเนื้อเราไม่สูญเสียกล้ามเนื้อด้วยนะคะ แบบนี้ ถ้าถ้าออกกำลังกายแบบนี้เราจะไม่สูญเสียกล้ามเนื้อแล้วก็กินโปรตีนสูง เพราะว่าถ้าเรากินโปรตีนไม่พอเนี่ย แก่ตัวมานะคะ เราจะเดินไม่ได้ กล้ามเนื้ออ่อนแรง กระดูกพรุนนะคะ เพราะว่าอนุ้ยไปเห็นสัมภาษณ์ของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ว่าเขาดูแลแม่ที่นอนติดเตียง สิบเอ็ด ปีนะคะ ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สต้องเปลี่ยนกางเกงอนามัย สิบห้า ตัว ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ใช่ ไม่แน่ใจว่า สิบ ตัวหรือ ห้า ตัวนี่แหละ แต่ว่า สิบเอ็ด ปีเนี่ยนะคะ เป็นเงินหลายแสน คิดดู คิดดูนะคะ คือแบบถ้าเราสุขภาพไม่ดีเนี่ย ทางฝ่ายระบบที่ผลิต เป็น อ่า เป็นระบบโรงงานที่ผลิตเนี่ย เขาทำ อ่า เขาวิจัย เขารอรองรับความ อ่า ต้องการของเราอยู่แล้วนะคะ เมื่อก่อนคนไม่เคยมี คนโตเนี่ยไม่เคยมีผ้าอนามัย แล้วเขาอยู่ได้ยังไง เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแบบพวกเราไงคะ มันเพิ่งจะมาเป็นเมื่อ เมื่อรุ่น รุ่นของพ่อแม่เรานี่แหละ นั่นแหละ นอนติดเตียง แล้วก็บางทีก็อวัยวะภายในก็แบบอั้นไม่อยู่อะไรเงี้ย นี่ก็คือที่แบบอนุก็คิดว่าทุกอย่างนะคะ ความเครียด สารเคมี แล้วก็การที่เรากินโปรตีนไม่เพียงพอ แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกาย เท่าที่ควร ส่วนใหญ่แล้วทุกอย่างมันก็ มันก็มารวมๆกันนะคะ นุ้ยถึงถึงถึงคิดว่านะคะ เราควรดูแลร่างกายตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่รอจนกระทั่งเราสายไปแล้วนะคะ คือถึงตอนช่วงที่เราอายุมากแล้ว ความจริงแล้วอ่ะ ถ้าเราดูแลตั้งแต่เมื่อเรารู้ เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าคนที่รู้ตั้งแต่เนิ่นๆอายุสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบก็ยังไม่สายนะคะ ถ้าเรารู้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็ดูแลสุขภาพ กินของที่มีประโยชน์ ต้องกินของที่มีประโยชน์เราก็ต้องรู้ข้อมูลด้วยนะคะ อะไรที่มีประโยชน์ คือแบบว่าตอนนี้ข้อมูลมันมา มาเยอะมาก เราต้องมีจิตขยายที่สูง แล้วก็รู้ว่าอะไรมันคือความจริงไม่จริงนะคะ ทุกอย่างเป็นความจริงหมด ถ้าเกิดสมมติว่าเราเชื่อ มันเป็นความจริงค่ะ แต่ว่าอะไรค่ะ ที่เป็นสัจธรรมนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นุ้ยก็มาแนะนำว่าเราอะเดิน เดินค่ะ ไม่ต้องวิ่ง คนวิ่งก็วิ่งไปค่ะ ตอนนี้ล่ะค่ะ ถ้าเราตื่นเนี่ย เราจะรู้เลยว่าบางคนเขาก็ยังชอบวิ่งอยู่ บางคนเนี่ย วิ่งจนเป็นเหมือนเสพอ่ะ คือคุณหมอคนที่นุ้ยติดตามเนี่ย มีคนมารักษากับเขานะคะ เพราะว่าทำวิจัยด้วย เสร็จแล้วเขาก็เก็บข้อมูล พอคนนี้ไปวิ่งเนี่ย คุณหมอก็ถามเลย คุณทำอะไรมา คุณทำอะไรแบบว่าไม่ได้ปฏิบัติตามที่กฎที่ให้ไว้อ่ะ คนคนไข้ก็บอกว่าเขาแอบไปวิ่ง เห็นไหมคะ คุณหมอรู้เลยอ่ะ เพราะว่าคุณหมอรู้ว่าอ่าไขมันในช่องท้องของเขาเนี่ย ไม่ลดลงค่ะ มันไม่ลดลงแถมมันเพิ่มขึ้นด้วย คนที่ออกกำลังกายมากๆ หนักๆ ในระยะยาว ภายในไม่ได้แข็งแรงนะคะ ภายในเนี่ยเต็มไปด้วย ไขมันในช่องท้องแล้วก็ บางคนก็เหมือนกับว่าหัวใจวายตายอะไรเงี้ย เพราะว่าไขมัน ไขมันเนี่ยไปเกาะในอวัยวะอวัยวะสำคัญสำคัญนะคะ โอเคค่ะ ออกไปเดินวันละครึ่งชั่วโมงนะคะ เช้าครึ่งชั่วโมง เย็นครึ่งชั่วโมง หรือว่า อาจจะออกทำสวนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ เล่นกับหมาเล่นกับหลาน ไม่จำเป็น คือแบบว่าไม่ต้องนั่งเฉยๆนะบางทีอนุ้ยก็ บางทีเราก็ลืมนะคะ เวลาเรานั่งดู คอมพิวเตอร์นั่งนั่งเล่น มันสามารถที่จะนั่งเป็นชั่วโมงได้โดยลืมอ่ะ จนลืมอ่ะ นี่ก็คือชีวิตตอนนี้นะคะ เราถึงต้องจะต้องมีวินัยโอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ